เอาน้ำออกให้หมด
อืม
ในปืนฉีดน้ำเนี่ยอาจจะถือ
คือ บริการอยู่ที่สถานี
ฮะ
คุณก็เล่นกันไป
แล้วก็บอกเลยนะ
มีช่วงให้เล่น
ห้ามฉีด
ฮะ
แต่ถ้าคุณขึ้นรถไฟเมื่อไหร่เนี่ย
คนขาย
ฮะ
ปืนฉีดน้ำต้องไม่มีน้
อ่า
แล้วทำไงฉีดสาวสายขายตั๋วใช่ไหม
ำเอาน้ำออกก่อนดิ ฉีดให้หมดก่อน ฉีดไปที่เอาขายตัวฉีดให้หมดเอามาฉีดทำไมเอาน้ำออก
ไม่ได้นะ
เอาน้ำออกให้หมด
มีไฟช็อตนะ
หรือไม่ก็ฉีดลงไปข้างล่างนะ
ฮะ
เออ
พร้อมทั้งไม่อนุญาตนะครับให้ผู้โดยสารที่เมาสุราเนี่ยใช้
ผมว่ามีแน่มีแน่
อ่า
บริการ และเข้ามาภายในสถานีรถไฟฟ้าโดยเด็ดขาดเลย
อืม
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยเห็น
อันนี้ดีนะดีดี
ฮะ
ด้วย
ครับเพราะไปรบกวนคนอื่นเขาไง
ใช
ฮะ
่
ทั้งนี้นะยังได้จัดเตรียมการเดินรถเต็มขบวนจำนวน 19 ขบวนนะครับมีระยะ
ฟรีไหม
ระหว่างขบวนเนี่ย3นาทีระยะห่าง
อ๋อ
ห่างกัน3 นาที
นะครับ ในช่วงวันหยุดวันที่ 11 ถึง 19 เมษายนได้จัดเตรียมให้บริการเดินรถจำนวน 8-10 ขบวนมีระยะห่างประมาณ 5 นาทีซึ่งคาดว่าในเวลาดังกล่าวจะมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทางรฟม.ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับเพื่อตรวจตราเฝ้าระวังบริเวณสถานีรถไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมงครับโดยเฉพาะที่สถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงสถานีรถไฟฟ้าสีลม สถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิทสวนจตุจักรกำแพงเพชร แล้วก็บางซื่อซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่นๆพร้อมกันนี้ยังได้จัดชุดสุนัขตำรวจพัสดุภัณฑ์ระเบิดรฟม.หรือว่า K9 นี่นะครับออกตรวจสอบและค้นหาวัตถุต้องสงสัยในบริเวณพื้นที่เสี่ยงรวมไปถึงจัดหน่วยกู้ภัยเพื่อดูแลผู้โดยสารตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอำนวยความสะดวกประชาชน
ฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทำไปเพื่อจรรโลงวัฒนธรรมประเพณีของไทยทั้งสิ้น
ฮะ
อย่าไปคิดว่าโอ้อะไรโน่นอะไรนี่เลย
เนาะห้ามทั้งหมด
ที่ถ้าเขาออกกฎมาเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเคยมีมาแล้ว
เพื่อสังคมเท่านั้นแหละ
ขอกันแล้ว
ครับ
นะฮะคุยกันแล้ว
อืม
มันก็เลยต้องมาเป็นกฎ
ครับ
คนเราก็เริ่มแรกจากที่ว่าคุยกัน
ครับ
แล้วก็ พูดแต่เพียงว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะยังไม่ออกกฎนะคนเราเนี่ย
ครับ
ซึ่งอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะคุณสมบูรณ์นะ
อืม
หลังจากนั้นคุยกันแล้วก็มันก็ต้องบอกว่า เกิดกฎเกิดข้อที่ว่า จำเป็นต้องทำอย่างนี้
ครับ
พอหลังจากจำเป็นปั๊บต้องมีกฎแบบนี้
ฮะ
เพราะทำยังไงก็ไม่ได้แล้วนะฮะ
สุดท้ายกดไปกดมาก็กลายเป็นประเพณี
ต้องมีกฎแบบนี้ พอกฎเสร็จแล้วก็เลยต้องมีข้อห้าม
อืม
ข้อห้ามเสร็จแล้วห้ามอย่างเดียวเอาไหม
ไม่ได้
ต้องมีลงโทษ นี่คือคนเจริญแล้วนะ
ฮะ
อ่า
พอถึงต้องมีข้อลงโทษแสดงว่าคนถอยหลังแล้ว
ฮะ
ใช่ไหมแต่สมัยก่อนเนี่ยใช้วัฒนธรรมของเราเองเนี่ยจารีตประเพณี
ครับ
ครับ
คุยกันอย่างนี้ฮะเข้าวัดไปเอาโกยเข้าวัดไปสร้างโน่นสร้างนี่
เข้าวัดเข้าวา มีเรื่อง
ครับ
ขัดข้องหมองใจกันก็ไปบ้านกำนัน
แล้ว วัดนี่มัสยิดนี่เข้าเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะ ไปขโมยสายวัด ขโมยแม้กระทั่งของวัดหม้อวัด
สมัยโบราณมีไหม
ก็เลยต้องออกไงออกกฎ
สมัยก่อนเวลาทะเลาะกันเล็กไม่เข้าใจกันนี่ก็ไปคุยกันที่มัสยิดแหละ
ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยให้
อ้าว คนเฒ่าคนแก่มานั่งเป็นสองฝ่ายเลย เอาเด็กสองตัวนี้มาเป็นอะไรเกิดขึ้น บ่อยๆนะ
เดี๋ยวนี้ไปเข้าวัดมันขโมยหม้อวัด ขโมยแม้ทั้งตู้บริจาคก็เลยต้องออกการป้องกันกับกฎระเบียบแล้วก็ออกโทษออกมา
ใช่ไหม
ฮะ
เนี่ยฮะ
แต่
แสดงว่าคนเนี่ยมัน ความรู้สึกจิตใจมันต่ำลงนะ
ครับ
เกณฑ์ต่ำลงนะ
แต่ตอนนี้เริ่มดีเริ่มดี
อาจารย์ครับพูดถึงเทศกาลนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์บ้านเมืองเขาก็พาดหัวข่าวเลยนะฮะอาจารย์วันแรกเนี่ยเส้นไปแล้ว25ศพเขา
เขาว่าอะไร
นี่
บอกสงกรานต์ดุ นะฮะนี่เรากำลังรณรงค์ให้คนไทยที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเทศกาลนี้ให้ระมัดระวังการเตรียมตัวกฎกติกาของสังคมเขาว่ายังไงแต่เขาบอกวันแรกเสียชีวิตไปแล้ว25ศพ
ดูอีกแล้ว ครับ
ทั่วประเทศ
นะ ฮะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่าเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นและในวันนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังเดินทางออกต่างจังหวัดด้วย
ก็เสียใจด้วยครับ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็เหมือนเดิมบางทีถ้าใครอยากพูด
ครับ
พอสงกรานต์นี่ก็ต้อง ขอบพระคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ท่านตั้งเลยนะครับไปถึงปุ๊บ ตั้งด่านเลย พอไปถึงแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงนะครับแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวชุดไทยด้วย ก็จะไปถามว่าโชเฟอร์ที่มาผู้โดยสารที่มาต้องการน้ำชากาแฟโอวัลติน หรือต้องการ
อืม
น้ำหวานไหม
อืม
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าน้ำหวานอะไรก็ไม่รู้ตั้งชื่อว่าจำปะ <laughs> จำปะ
จำบะแสดงไม่ได้บรรจุขวดละมั้งครับ
อ๋อ
แสดงว่าจำบะหมายความว่าไม่ได้สวมเสื้อผ้า
น้องเปื่อยอะไรยังไง
หรือคนที่
หรือว่าดื่มแล้วจะต้องเต้นจำบะ
รู้สึกว่าดื่มแล้วมันโอ้โหอิสระอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ มันเป็นอย่างนี้เมื่อวานนะครับเวลา 16 นาฬิกา
หรือว่าคนแจกน้ำ เป็นจำบะ หรือว่าคนเขาชื่อจำบะ
ชื่อขนมหวาน
ไอ้จำบะนี่มันตั้งแต่สมัยในเปลืองเรืองเดชนู่นนะฮะ
ใช่ไหม
ระบำจำบะไงฮะ
เหรอ
ฮะ
ปากน้ำงานปากน้ำงานวัดนี่วัดภูเขาทองก็มี
อ๋อ รายงาน
สมัยก่อนจำบะ
จำบะเหรอ
ครับ
นึก
ระบำโป
อ๋อโป๊ด้วยนะ
ครับ
ก็เมื่อวานนะครับเวลา 16 นาฬิกา ก็มีจุดตรวจบริการประชาชนคือทั้งตรวจทั้งบริการเนี่ยนะครับ ที่บริเวณถนนมิตรภาพ นี่แหละครับ สาวๆไม่ใช่ใครนะครับตำรวจหญิง
อ๋อเหรอฮะ
นะครับทางท่านพลตำรวจตรีชาติชายเอี่ยมแสง ผู้การ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกบุญเลิศล่อง ว่องวัฒนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับเอาเป็นต้นกันแล้วกัน มีบริการ น้ำแข็งใส
อืม
หรือจำบะอ๋อจำบะน้ำแข็งใส
อ๋อ
น้ำแข็งเปื่อย <laughs> โอ้ยผู้การคิดอะไร
คำพูดเขาเป็นการชวนเชิญดี
ใช่ไหมผมก็เลยงงเลย
ฮะ ชวนให้สนใจ
บริการน้ำแข็งใสเนี่ยนะเขาเรียกว่าจำบะ ก็แสดงว่าน้ำแข็งใสไม่มีลูกชิด ไม่มีข้าวโพด
อ่า
ไม่มีอะไรนะดำๆนะ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ฮะ
ไม่มีฟักทอง
ทำไมไม่มีฮะ
เอากันถ้ามีก็จะเรียกจำบ้าแหละ <laughs> ก็น้ำแข็งใสไงก็คือเอาน้ำแข็งมาแล้วก็ใส่น้ำหวานเข้าไปให้บูบอยนี่แหละ
ทำไม อืม เอาเนี่ยค่าโฆษณา
ก็ไปรู้มันเนี่ย
น้ำหวานก็น้ำหวานก็พอแล้ว
ก็บริการทุกคนต้องจอดนะจอดรถ
อ๋อเป็นถ้วยโฟมถ้วยโฟมครับ
ต้องถ่ายเอาถ้วยโฟมนะ
อันนี้ทำให้เกิดความรักให้ความรักซึ่งกันและกันความใกล้ชิด
ใช่ แล้วก็มีกาแฟ
ครับ
นะครับมีโอวัลตินมาแล้วก็ ท่านก็ว่าพอลงมาปุ๊บเดี๋ยวทุกคนก็ เป็นขั้นบอกว่านั่นหนึ่งเป็นการพักสายตา
มาพักก่อนมากินก่อนมา
สองเป็นการ
อืม
ไปจากพูดเสร็จยโสธรอารมณ์เลย
โอ้โห
รถบัสเห็นไหม
จัดสรรจริงๆ
บอกเขาสอนยโสธร
จัดสรรจริงๆ
แต่ก็จะพูดในบ้านตัวเอง
พออยากจะพูดอยู่แล้วว่ารถมียโสธรนี่
เพราะ ต้องยอมรับว่างานในฝรั่งก็จอดนะครับ
ครับ
ฝรั่งก็อาชิมหน่อยจำบะ
นะฮะ ก็ระวังกันแล้วกันนะครับ
แต่ก็ดีนะเป็นการหนึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจระหว่างความห่าง
อ่า
ตำรวจกับประชาชนเนี่ยก็ชิดกันยิ่งขึ้น
ครับ
ประการที่สองก็ เป็นการผ่อนแรงนะคือคนมันก็เหนื่อยใช่ไหมขับรถจากกรุงเทพไปกว่าจะถึงเนี่ย
ใช่ ครับ
มันไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอกแต่มันช้าติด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 พอเป็นตำรวจอย่างนี้ปุ๊บ
เพราะพอมันอะไรฮะพอเวลาที่มันชักเพลียชักเครียดเนี่ย
ครับ
จะเจอตำรวจคอยโบกแล้วก็ไถ แต่วันนี้เจอตำรวจบริการเนี่ย
บริการ
ไอ้ความรู้สึก เครียดมันคลายลง
หายไปเลยนะ
พอคลายลงแล้วเราก็ขับด้วยความสบายใจ
ครับ
นึกถึงตำรวจก็เหมือนมีดอกไม้ลอยมา
ใช่
แต่ก่อนจะสงกรานต์ขับรถก็เห็นนึกตำรวจนึกถึงขี้ลอยมาก้อนหนึ่งที
<laughs>
ถึงแม้ที่ ตำรวจที่มาบริการน่ะน่ารัก ก็น่ารักเฉพาะตำรวจนั้นแหละครับ
ไม่ท่านบอกว่านะ ท่านบอกว่างานนี้นะครับแบบนี้นี่จะมี ทั้งอีสานเนี่ยนะ
ครับดีจัง
20 จังหวัด ทั้งภาคอีสานนะ ส่วนภาคอื่นท่านไม่ได้พูดพระท่านรับผิดชอบภาคอีสาน
ก็ท่านดูภาคอีสานดิฮะ
ท่านพลตำรวจตรีชาติชายนะครับ
อ้าวภาคอื่นพูดบ้างสิครับ
ก็ น่าจะมีเนาะ
อ้าวอีสานก็พูดอย่างนี้แล้วภาคอื่นอยู่ทำอะไรอยู่
อีสานก็พูดแล้ว
อ้าว
นะครับ
ว่าท่านทำอะไรบ้าง
ก็
ผมมีแต่เรื่องของอีสานเท่านั้นเลยนะฮะ
ท่านก็บอกว่านะครับขอให้เดินทางเท่านั้นไม่พอให้พรด้วยนะ
ฮะ ฮะ
ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพ ถ้าเหนื่อยถ้าเพลียก็แวะ
ฮะ
งีบก่อนพักก่อน แล้วก็ขอร้องเป็นพิเศษว่า อย่ามีประเภทของมึนเมาในรถเลย
ครับ
แต่รายการนี้เนี่ยเชื่อผมไหมถ้าใครมีของมึนเมาติดรถไปด้วยนี่ตำรวจท่านว่าขอเก็บไปก่อนนะ
ครับ
กลับมาเมื่อไหร่ค่อยมารับ
กลับมาเอานะ จะเกี่ยวขวดไว้ให้
ครับนิดนึงอาจารย์ครับ ช่วง
<laughs> ขวดยังไม่ได้เปิด
ก็ใช่ไงจะเก็บไว้ให้ไง
<laughs> ก็ต้องสิ
ช่วงเทศกาลเวลาคนเยอะๆอาจารย์มันก็จะมีพวกฉวยโอกาส
พวกฉวยโอกาส
อืม
นะฮะตอนนี้ก็มีเรื่องเขาก็เตือนกันมาแล้วนะครับพวกวินจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ
วิน
ครับ
เขาก็ว่าช่วงนี้ฉวยโอกาสฮะวินเขาบอก
มอเตอร์ไซค์
BTS หมอชิดเนี่ยนะครับไปขนส่งเนี่ยรีดค่าบริการเขาเนี่ย 180 บาท
อ๋อ
แม่พวกนี้เหลือเกิน
นะฮะ
ถ้าที่ธรรมดาตอนนั้นเนี่ย ทหารเขา ขึ้นทะเบียนแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นี่ฮะผมยังงงๆอยู่ฮะ
ไอ้ที่พูดบินปลอมหรือเปล่าหรือยังไง
เขาเรียกเขาบอกวินผีเขาบอกว่า
อ๋อฮะ
เขาบอกมีการเตือนภัยมานะฮะวินจักรยานยนต์รับจ้างผีเนี่ย จากสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิดไปขนส่งหมอชิดคิดค่าโดยสาร180 บาท
โอ้แพงเกิน
ขณะที่ป้ายระบุอัตราค่าโดยสารเพียง60 บาท
ครับ
แนะให้ตกลงราคาก่อนใช้บริการอย่างไรก็ดีแหล่งข่าวซึ่งใช้บริการรถไฟฟ้า BTS กล่าวว่าเมื่อเดินทางลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมักจะมีวินมอเตอร์ไซค์จำนวนมากเลยครับอาจารย์
คอยต้อนใช่ไหมฮะ
นะฮะมายืนตรงทางลงเนี่ยอาจารย์แล้วก็มักจะมีพฤติกรรมคือกรูเข้าไปแย่งลูกค้าไง
อื ม
อ๋อไม่สวยเลย
เพราะฉะนั้น ไม่ทันตั้งตัวคนเนี่ยบางทีไปทางนี้ทางนี้ไม่ทันได้ต่อรองราคา
คอยเขาเรียกว่าคอยต้อนหมู
ใครจะไปถามเนาะ เออ
คอยต้อนหมู
เขาบอกซึ่งถ้าหากเป็นลูกค้าประจำเนี่ยก็จะคิดในราคาปกติแต่หากเป็นลูกค้าแปลกหน้าหรือไม่คุ้นเคยเส้นทางมักจะถูกเรียกค่ารถที่แพงกว่าปกติ 2-3 เท่าตัว
อ่า
ป้ายราคาที่แสดงไว้เป็นแค่สิ่งที่ทำตามกฎหมายแต่ราคามักจะไม่ตรงกับที่แสดงไว้เพราะผู้ให้บริการมักจะอ้างว่าราคาน้ำมันแพงชั่วโมงเร่งด่วนต้องทำเวลา
โอ้
ก็มีสารพัดข้ออ้างนะครับ
น้องๆเอ้ยอย่าไป
ยิ่งในช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยก็มักจะเรียกว่าฉวยโอกาสในการที่จะเอารัดเอาเปรียบนะครับก็ต้องระวัง
ก่อนหน้านี้วินรถไฟฟ้าหมอชิดใช่ไหมฮะ
ฮะ
ครับ
อ้าวแล้วรู้แล้วก็จะเอายังไงกันดีครับ
เออ
เรื่องอย่างนี้มันมีขึ้นเขาจึงไปทำเป็นสกู๊ปมา
แต่ท่านนายก ท่าน
ผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกมันกระเทือนน้องๆแต่น้องๆหลายๆคนมันแฝงไปในคนประเภทนี้เยอะ
ครับ
ฮะ
นะฮะแล้วถามว่ายังมีวินผีอีกเหรอครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
ในทั้งตำรวจทั้งทหารก็ดูแลอยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
ไอ้ผีพวกนี้ไปจากใครผีพวกนี้ถ้าไม่มีเส้นไม่มีสายผีไม่เกิดหรอก ผีมาตามเส้น
อืม
จริงไหม
มันก็เป็นแบบสายแร่นี่แหละ
มันจะเหมือนเดิมไหม
อืม
ท่านประยุทธ์จะต้องมันเหนื่อยกับไอ้เรื่องเล็กๆอย่างนี้อีกหรือแล้วใครรับผิดชอบจากท่านประยุทธ์ไปท่านปล่อยให้มีอย่างนี้เนี่ยต้องถึงท่านประยุทธ์แหละครับเรื่องแค่นี้
เออ
อืม
เราเรียกเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของท่านผู้นำแล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ก็ฝากรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
อ่า
ท่านหน้าที่ของท่านอยู่
แดงใน
ครับ
ลูกชายบิ๊กจ๊อดอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ว่างงานอยู่ก็มาโตเตโตเต
มาเดิ
ปลอมตัวขี่จักรยานบ้างสิ
นมือไขว้หลังเฉยๆก็เดี๋ยวก็รู้อะไรเป็นอะไรนะฮะ
เนาะ
อย่างเมื่อเช้าผมก็เจอแท็กซี่ปฏิเสธลูกค้าผมจำทะเบียนมาแม่นเลยมม้าดชดา2770
มันเสียหายมากเลย อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
มม้าดชดา2770ผมจำแม่นเลย ผมจะเรียกมาที่ถนนนวมินทร์เขาบอกที่ไหนนะผมบอกถนนนวมินทร์ตลาดอินทรารักษ์ เขาบอกไม่รู้จักผมถามตกลงจะไม่ไปใช่ไหมเนี่ยเขายักหน้าแบบไม่สนใจด้วยนะ
เอาถ้างั้นก็
คือไม่เอาไงไม่เอาลูกค้า
นะเขียวเหลืองฮะมม้าดชดา
อ๋อ
ถ้ามันไม่รู้จักถนนว่ามินตลาดอินทรารักษ์เนี่ย
2770 ตรงหน้าตลาดมินบุรี
ก็บอกว่าไปตายซะ
ผมว่าไปตายทั้งตระกูลได้เลย
เอา
<laughs> ลากตระกูลเนี่ย
ไม่เอา
อ่า
ไปซุกหมาแก่ๆสักตัวที่เป็นตัวเมียแล้วตายไปเลย
ฮะ
จะเชื่อก็เชื่อแต่ตัวยักษ์อย่าไปเอาตระกูลเลย
ฮะ
<laughs> เกิดตระกูลเขากำลังขับเครื่องบินอยู่ทำยังไงอ่ะ
พูดไม่ พูดให้โกรธเยอะๆ เขาจะได้สำนึกไง
เกิดตระกูลครับบางคนเป็นกัปตันเครื่องบินอย่างนี้
ก็โดดจากเครื่องบินดิ
หัวใจวายตายตกชนพงพานทำไง
ก็โดดจากเครื่องบินก่อนดิ
เอาหน่อย ตายแต่เพราะแท็กซี่คนที่ปฏิเสธที่แหละ
อ้าวคนเราถ้าชนะต้องชนะให้มันตลอด ใช่ไหมฮะ
บางคนก็ บางคนเนี่ยอาจารย์แท็กซี่บางคนพูดเลยนะอาจารย์วันเมื่อวานผมนั่งรถแท็กซี่เหมือนกันเขาบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้นะถ้าเกิดว่าใครเรียกเข้าไปที่หมอชิดนะต้องไม่
หนีแน่
ต้องหนีแน่ๆเลยไม่ไหวหรอกรถติดบางทีพาเราไป แทเวลารถติดหน่อยเขาก็ขอลงเราก็ติดแงก
กลับไม่ได้อีก
กลับไม่ได้เขาว่าอย่างนั้นผมว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเขาร้องเรียนมาจะทำยังไงล่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่ไหวเนาะ เอาอย่างนี้นะเรื่องรายการเสร็จนี่
อืม
โทรไปอีกครั้งหนึ่งเลย
อ่า
เขาจะมีพนักงานรับปุ๊บ
อืม
ไอ้เจ้านี่เจอแน่นอนหัก500เลยทันทีอ่ะ
ครับ
อ่า
แต่พวกเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะสงสารเพราะเขาต้องมี
อ่าฮะ
ไม่
คนในครอบครัวเขา
บางอย่างบางอย่างมันก็เกินไป
เพื่อระเบียบเนาะเพื่อระเบียบ
อืม
คือถ้าจะไปหย่อนไปยานเนี่ยนะ
อ่า
เขาบอกว่า สิงคโปร์
อืม
กับไทยนี่ระเบียบเหมือนกันเป๊ะเลยล่ะ
อ่า
แปลแล้วเป็นอันเดียวกันเลย
แต่เราหย่อนยาน
แต่ประเทศไทยประเภท ชั่วทั้งที่ดีทั้งสงเชื่อแชะแล้วเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวนี้
อ่า
ไปดูป้ายรถเมล์สิ กินบุหรี่เต็มเลย สิงคโปร์มีไหม
ไม่ได้หรอก
เพราะฉะนั้นผมว่าจากนี้ไปอย่างนั้นก็ปีใหม่แล้วนี่ประเภทกฎระเบียบหย่อนยานพอทีเถอะ
ของเราปัญหา แต่กรณีของโดมเนี่ย น่าคิดนะ
อ่า
จากมินบุรีแล้วมาถนนว่ามินไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
แล้วโดยเฉพาะตลาดอินทรารักษ์ไม่รู้จักเนี่ย
อ่า
ผมถึงพูดได้เต็มไปแล้วเอาพาครอบครัวไปตายซะ
นั่นแหละสิ เอา
อันนี้ปฏิเสธแน่นอนฮะ
ปฏิเสธฮะ
ไม่ใช่ไม่รู้
ไม่ใช่
จะเอาเฉพาะว่าอยู่ศูนย์การค้ารับแค่นี้กดมิเตอร์ปุ้งแล้วไปอีกสัก2
อ่า
กิโลแล้วก็กลับมากดมิเตอร์ใหม่
อ่า
ต้องการแบบนั้น
ต้องการอย่างนั้น
เห็นแก่ตัว
ซะมากกว่า
อ่า
แล้วคุณมาทำมาหากินไม่ได้หรอกแบบนี้
เมื่อไหร่
ครับ
เราสามคนมีตังค์เนี่ยนะ
อ่า
จะขึ้นป้ายมัน